ตัดพริกกัน ทำสวนก็ได้หญ้าด้วยนะจ๊ะ ทำสวน เสียหญ้าพี่น้อง ดินดำๆแบบนี้นี่บ่แม่นว่าดินจะสวยเลยเด้จ้ะ ไม่ใช่ว่าดินจะสวยเลยแบบนี้นะ ไถเกณฑ์นาดินขึ้นมามันก็เหลียงๆคือเฮาขุดดินขึ้นมาล่ะพี่น้อง แต่ว่าเอาขี้แพะหมักนะคะ หมักกับฟาง หมักกับหญ้า เวลาเราปลูก เวลาเราพรวนดินเนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ เอาฟางมาปกมาคลุมมันนะ ดินมันจะได้สวยๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ขี้แพะนะคะ เอามาปกมาคลุมหญ้า โอ้ย พริกฉันหนักเกินไปใช่ไหมจ๊ะ หนักเกินไปใช่ไหมหนู โอ้ย ตะลีตุนสาดแท้เนาะ เบิ่งแน่ บักพริกดกหลายจนเซ โอ้ย โอ้ย สิได้เอาไม้มาค้ำก่อน เบิ่ง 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 บักพริก บักพริกก็พอได้กิน ปลูกพอได้กินจ้ะ ปลูกพอได้กิน นี่ เราจะมาทำการเก็บพริกนะจ๊ะ ไป เก็บพริก พริกสดๆ นี่ อันนี้ก็หลาย เก็บตากตัวบัดนี้พี่น้อง โอ้ ก็พอกินแบบนี้ก็บ่ต้องซื้อพริกแห้งเนาะ พริกสดเวลายำวุ้นเส้นใส่อันหมูยอใส่กุ้งสดนั่น จวดจัดฟาดบึ้มเด้พี่น้อง เผ็ด เผ็ดหูดับ อันนี้ก็หน่วยน้อยๆนั่น คันได้สุกนั่นก็ตำคลุกกันกับอันชี้ฟ้านี่ก็เผ็ดหูดับคือกันละเว้ย อันนี้นะจ๊ะ หลายสายพันธุ์ได้บักพริกก็ได้ แต่ว่าพอสุกแล้วก็จะมีรสชาติหวานคือกันทุกพันธุ์จ้ะ มื้อนี้กะเอาหญ้าออกพี่น้อง ทำหญ้า ทำสวนเอาหญ้าออก เฮาก็เอาหญ้าไปให้แพะ แล้วเฮาก็ได้สวนสะอาดสะอ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สวนนะคะ สบายตา สบายตาจ้ะพี่น้องจ้า บัดที่นี่ก็สิมาเก็บพริกตัวบัดนี้พี่น้อง เก็บพริกนะจ๊ะ ไว้ แต่พริกสดนี่ เมนูที่แซ่บอีกอันหนึ่งเด้อพี่น้อง อันจวดจ้าดฟาดบึ้มนั่นก็ จะเป็นอ่อมหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่ พริกนะคะ พริกสดๆนะ แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็ ใส่ตะไคร้หลายๆหอมๆพี่น้อง จวดจ้าดคือกันจ้า เมนูนี้นะจ๊ะ เฮ็ดสวนไป ทำสวนไปพี่น้องจ้า พริกเก็บไว้แล้ว
เห็นบ่พี่น้อง ผลผลิตเราทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินได้นะคะ
ต้องดูแลด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็มาตัดบักขนัด ตัดบักนัดตำ บักนัดแบบสมัยก่อนบ้านเฮาแม่จ้ะ โอเค ไปก่อนค่ะ